ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการส่งการบ้านในรอบนี้นะคะ จากวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2565 มาจนถึงวันนี้ค่ะ วันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2565 เราส่งการบ้านกันเป็นช่วงเวลายาวตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะ แต่ทุกนาทีนะคะ เป็นนาทีที่มีคุณค่ากับทุกคนที่ได้ร่วมรับฟังร่วมบำเพ็ญ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นำเรื่องราว มาส่งเป็นการบ้านนะคะ ก็คือสิ่งที่พี่น้องได้ประสบมาได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติมาแล้วมาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าผลให้พี่น้องได้ร่วมรับฟังและให้พี่น้องได้ร่วมถอดบทเรียนนำไปเป็นประโยชน์ตนนะคะ ทั้งหมดนี้คือปัญญาพาพ้นทุกข์นะคะ พวกเราได้ประโยชน์จากกันและกันนะคะ เท่ากับว่าทุกท่านน่ะ บำเพ็ญเป็นครุของกันและกันนะคะ ทุกคนก็เป็นนักเรียนขณะเดียวกันก็เป็นครุมาแบ่งปันบำเพ็ญกันค่ะสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะออนวิภา
ก็อนุโมทนากับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่มาแบ่งปันในวันนี้ค่ะอ่อนก็ได้รับฟัง สิ่งที่เลิศยอดที่สุดนะคะสำหรับวันนี้อีกหนึ่งวัน เป็นการฟังธรรมจากพี่น้องที่มาแบ่งปันในวันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากและก็เป็นประโยชน์มากทำให้เราชัดเจนมากขึ้นทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กรรมนะคะที่ทุกคนก็มาประจักษ์ให้กับเราซึ่งท่านได้ไปพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองจากบทเรียนซึ่งแต่ละท่านนะคะได้รับแล้วท่านก็ไปใช้หลักของ พระพุทธเจ้านะคะหลักอริยสัจสี่ในการที่ขจัดทุกข์ของแต่ละท่านไปนะคะได้เกิดปัญญาและพาพ้นทุกข์นะคะอ่อนก็ได้รับการฟังธรรมที่เบิกบานที่สุดนะคะและเป็น บทที่มีคุณค่ามากค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่อ่อนได้มีโอกาสได้มานั่งรับฟังในวันนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะออนวิภากล้าในธรรมค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่โสภา
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะทำให้ตัวเองได้ประโยชน์มาก และก็ได้ย้อนกลับไป นึกถึงว่าทำไมนะตอนแรกก่อนหน้านี้ที่เราใช้ชีวิตแบบโลกโลก และเราใช้ชีวิตแบบ ฟุ่มเฟือยไปในการใช้อะไรบ้างทำไมในแต่ละเดือน เงินมันถึงไม่พอกินไม่พอใช้มันอัตคัดมันทุกข์มันอีรุงตุงนางไปหมด แต่ทำไมตอนนี้มันเบามากเลย ก็ มาฉุกคิดตรงที่ มีน้องท่านหนึ่งมาส่งเรื่องกัน ใส่ชุดชั้นในอะค่ะ อุ้ยพอย้อนกลับไปดูตรงนั้นอู้มันเยอะจริงๆเนี่ยขนาดชุดชั้นในเนี่ย เดือนหนึ่งตั้งโอ้โห รวมๆแล้วปีหนึ่งอ่ะเราเกือบจะใช้เงินเดือนทั้งเดือนเลยไปซื้อ ทั้งที่มันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรมากมายเลยแถมมันยังทำให้เราเป็นโรคได้อีกด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าโอ้ เรามาถูกทางจริงๆเลย และอย่างเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีท่านบอกว่า ไปตัดผมมาแบบนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้ มันดีอะค่ะ มันทำให้เหมือนเป็นแรงเหนี่ยวนำได้ด้วยอะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่โสภาของทางธรรมค่ะ ค่ะ กุ้งคะเป็นยังไงบ้างผู้บันทึกนั่งบันทึกตั้งแต่เช้าเลยเชิญค่ะ
ค่ะ กุ้งจะบอกว่าวันนี้ค่ะ ในบรรดา4วันวันนี้นะคะเป็นวันที่เราส่งการบ้านนะคะ มีผู้ชมผู้รับฟังหนาแน่นสุดอะค่ะก็มากัน82ท่านแล้วก็มีผู้ส่งการบ้าน39ท่านโดยเฉลี่ยค่ะ ที่จะมาฟังกันก็จะอยู่ช่วงประมาณ65-70คนนะคะซึ่งวันที่2กับวันที่3เนี่ยพี่น้องเราส่งการบ้านน้อยเพราะว่ามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะวันที่3อะค่ะแต่ถึงแม้จะมีกิจกรรมเยอะอะค่ะพี่น้องก็ยังมาส่งการบ้านกันนะคะ แล้วกุ้งก็รู้สึกว่า มันอบอุ่นนะคะก็เห็นพี่น้องหลายๆท่านกุ้งบางทีมีใคร มาจองคิวเนี่ยก็จะจด ก็เห็นนะคะวันที่2วันที่3อะค่ะมีพี่น้องมาจองคิวแล้วก็หายไปอย่างของพี่แดงพี่กุลเนี่ยเมื่อวานคุณก็เห็นมาลงชื่อแล้วก็หายไป แล้วก็มีน้องพรพันธ์ก็ลงชื่อแล้วก็ได้มาส่งวันนี้ แล้วก็มีอีกหลายท่านนะคะอย่างเช่น คุณอาวิไลวันนะคะ ที่พ่อบ้านไม่สบายอะค่ะเราก็เห็นท่านก็หายไป วันนี้ท่านก็มารายงานนะคะว่า ท่านก็ดูแลพ่อบ้านจากวันนั้นที่ท่านบอกว่า พ่อบ้านอยู่โรงพยาบาลเนี่ยท่านก็ไปเยี่ยมไม่ได้แต่วันนี้ค่ะเราได้ยินเสียงพ่อบ้านท่านน่ะอยู่ข้างๆท่านเลยอะค่ะแล้วก็ วันนี้ก็มีพี่ผักบุ้งแล้วก็ คุณไก่อะค่ะซึ่งสองท่านก็หายไปสักระยะก็กลับมาก็จะบอกว่าบรรยากาศตรงนี้ค่ะก็เป็นบรรยากาศเหมือนกับว่าตอนนี้พี่น้องเรานะมีธุระไปทำเรื่องอื่น สักพักพี่น้องเราก็จะกลับมารายงานนะคะแล้วเราก็จะเห็นนะคะหลายๆท่านว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาอยู่แต่ก็แอบฟัง แล้วก็ทุกครั้งที่มารายงานนะคะเราก็จะเห็นว่า จิตวิญญาณท่านนะคะมีพัฒนาการที่ ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ธรรมะท่านก็เจริญขึ้นนะคะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะค่ะอย่างวันนี้กุ้งมองหน้าของพี่ประภาพิสาร กุ้งจำได้เลยนะคะตอนที่ท่านมาตอน ค่าย New Normal อะท่านไว้ผมยาวๆแล้วหน้าท่านดูเครียดมากเลยอะค่ะ แต่วันนี้อะค่ะกุ้งมาเห็นหน้าของพี่ประภาพิสารค่ะ หน้าดูสดใสมากเลยอะค่ะพี่หน้าผมสั้นๆนะคะแล้วก็หน้าดูสดใสอะค่ะนี่ค่ะคือพอ จิตวิญญาณข้างในเราเปลี่ยนนะคะมันก็จะส่งผลให้กายภายนอกเราเปลี่ยนนะคะเราก็จะเห็นได้จากพี่น้องหลายๆท่านนะคะถ้าพี่น้องหลายๆท่านจะดูว่าเอ๊ะเราเห็นพี่น้องเราก็จะรู้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงค่ะก็ขอแค่นี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะกุ้งประภัสสรและก็ทีมงานบันทึกทุกๆท่านเลยนะคะมีหลายท่านค่ะ ทั้งที่ได้ ปรากฏตัวออกมาให้พวกเราได้เห็นและก็ไม่ได้ปรากฏตัวนะคะค่ะ ค่ะดร.ผุษดีวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ฟังเมื่อกี้ตอนที่ฟังพี่นิดหน่อยพูดนะคะรู้สึกเข้าใจถึงคำว่าอาจารย์ใหญ่ ของทางโรงเรียนแพทย์มากขึ้นค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาแบ่งปันค่ะท่านได้สละ ชีวิตของท่านนะคะองค์ความรู้ของท่านค่ะมาเป็นอาจารย์ใหญ่ให้พวกเรานะคะทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะช่วยกันผ่าตัดจิตวิญญาณไม่ได้ผ่าตัดจิตวิญญาณท่านนะคะท่านส่วนใหญ่สรุปมาแล้วด้วยค่ะมาผ่าตัดจิตวิญญาณตนเองค่ะก็ขอบคุณนะคะกับทุกการแบ่งปันที่ได้ยินได้ฟังมาตลอด4วันนี้ค่ะแล้วก็ ยินดีนะคะที่จะรอฟังนะคะในรอบถัดๆไปค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะดร.ผุษดี ในวันนี้นะคะสถาบันวิชชารามของเราได้ดำเนินกิจกรรมโดยนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกท่านนะคะมาร่วมกันบำเพ็ญค่ะ เรามีวิสัยทัศน์ของสถาบันวิชชารามว่า พัฒนาไปสู่ชีวิตที่พอเพียงเรียบง่ายร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่ดีงามจิตใจที่เป็นสุขนะคะ คิดว่าผลนี้จะได้รับกับทุกๆท่านนะคะเราภาคเพียรบำเพ็ญกันแล้วก็ยังจะภาคเพียรบำเพ็ญกันต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ในรอบนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กกราบคารวะผู้ใหญ่ค่ะ พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ